การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจัดขึ้นที่ลังกาวีประเทศมาเลเซีย ซึ่งมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนจัดขึ้นเป็นเจ้าภาพครั้งแรกที่นี่ค่ะ โดยรัฐมนตรีมาริษ เสงี่ยมพงษ์และคณะได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ เพื่อร่วมกับเพื่อนสมาชิกอาเซียนในการหารือแนวทางการพัฒนาและการรับมือความท้าทายในบริบทของอาเซียนค่ะ รวมไปถึงการเน้นย้ำความเข้มแข็งและในส่วนของแกนกลางอาเซียน รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาเมียนมาค่ะ การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมนานาชาติลังกาวี โดยมีประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพในฐานะประธานอาเซียนปี 2568 ระหว่างวันที่ 18-19 มกราคม มีรัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติสมาชิกอาเซียน ผู้แทนระดับสูง เลขาธิการอาเซียน รวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศติมอร์เลสเตเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วย เพื่อร่วมกันหาแนวทางการพัฒนาและรับมือความท้าทายในบริบทอาเซียนค่ะ ทั้งนี้นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยนางเอกสิริปิ่นทรุจิ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศและคณะนำทีมไทยแลนด์เข้าร่วมการประชุม โดยแบ่งการประชุมออกเป็น2ส่วน เริ่มจากวันที่ 18 มกราคม ปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทย เข้าร่วมการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียน ซึ่งในวงประชุมเน้นเสริมสร้างความแข็งแกร่ง แกนกลางของอาเซียน โดยการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทั้งนี้เจ้าภาพมาเลเซียจะเร่งดำเนินการรับรองติมอร์เลสเตเป็นสมาชิกอาเซียนภายในปีนี้ และประเทศไทยก็พร้อมสนับสนุน จากนั้นในวันที่ 19 มกราคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยและคณะได้เข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ ภายใต้หลักคิดการมีอาเซียนเป็นศูนย์กลาง รวมถึงแนวคิดการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ นายมาริษเปิดเผยด้วยค่ะว่าการประชุมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อาเซียนวางเป้าหมายที่จะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีความพยายามที่จะร่วมมือพูดคุยในสิ่งเดียวกันในประเด็นความร่วมมือทั้งหลาย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทั้งในและนอกภูมิภาค รวมถึงประเด็นปัญหาระดับโลกด้วย พร้อมเสนอไอเดียให้เกิดความร่วมมือใกล้ชิดรอบด้าน ผลักดันผลประโยชน์ร่วมกัน ตั้งแต่ระดับรัฐบาล ภาคธุรกิจ เอกชน และประชาชน เพื่อรวมทุกภาคส่วนในสังคมอาเซียนเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งนี้ในวงหารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย นายมาริษเปิดเผยด้วยว่าประเทศสมาชิกอาเซียนต่างชื่นชมบทบาทของไทยในการแก้ปัญหาเมียนมา และสนับสนุนให้ไทยร่วมกับประธานอาเซียนมาเลเซีย ในการแก้ไขปัญหาเมียนมาต่อไป
หลายประเทศก็สนับสนุนบทบาทของประเทศไทยในเรื่องของการที่จะร่วมกับประธานของอาเซียนก็คือมาเลเซียในการแก้ปัญหาของพม่า ซึ่งผมขอแยกเป็น2ส่วน ส่วนที่1ก็คือเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาข้อขัดแย้งในประเทศพม่า ปัญหาเหล่านี้ก็คือ transboundary crime ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ drug trafficking, human trafficking หรือ online scam ซึ่งทุกคนก็ขอเสนอให้ประเทศไทยร่วมมือกับประธานของอาเซียนในการให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาตรงนี้ เพราะว่าเรื่องของ online scam เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับประเทศ ไม่ใช่เฉพาะอาเซียนนะครับ และไม่ใช่เฉพาะแค่ใน regional area แต่มันจะไปกระทบกับทุกประเทศเกือบทั่วโลก เพราะฉะนั้นบทบาทของประเทศไทยตรงนี้ก็เป็นที่เด่นชัด
อย่างไรก็ตามในการแก้ไขปัญหาเมียนมาส่งเสริมทั้งการสร้างเวทีการหารือระหว่างทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาภายในเมียนมาเพื่อหาทางออกร่วมกัน นายมาริษจึงมองว่าบทบาทของไทยในครั้งนี้มีความโดดเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้น